กลุ่มแรกที่เราเลือกมายังเป็นหุ้น defensive นะครับที่อันเนี้ยเราแนะนำต่อเนื่องมาอยู่นะครับ หุ้นในกลุ่ม defensive ก็จะเน้นหนักไปในหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าตอนนี้เรา selective ให้แคบลงนะครับเหลือแค่2โรงไฟฟ้าก็คือตัวของบ้านปู Power กับ Gulf Energy หุ้นในธีมเปิดเมืองเปิดประเทศวันนี้เราจะเปลี่ยนหน้าเล่นแล้วนะเราจะไม่ไปทาง AOT ไม่ไปทางสายการบินแล้วนะครับเราอาจจะมาที่ BAF
คุณเอกครับ ธีมหุ้นแบบไหนบ้างที่ถ้าเซ็ตย่อลงมานะอีกสักหน่อยเนี่ยแล้วน่าทยอยเก็บ เอเชียเวลท์นะให้ไว้สักกี่ธีมแล้วมีอะไรบ้างครับคุณเอกครับ
ครับตอนนี้เรามองอยู่สักประมาณสัก7กลุ่มนะครับที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับก็ขออนุญาตได้เรียงตั้งแต่หุ้นกลุ่มแรกเลยนะครับกลุ่มแรกที่เราเลือกมายังเป็นหุ้น defensive นะครับที่อันนี้เราแนะนำต่อเนื่องมาอยู่นะครับ หุ้นในกลุ่ม defensive ก็จะเน้นหนักไปในหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็อย่างเลือกของ BDMS BCH BH นะครับก็เป็นกลุ่มนี้ที่เรายังให้น้ำหนักการลงทุนอยู่ หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าตอนนี้เรา selective ให้แคบลงนะครับเหลือแค่2โรงไฟฟ้าก็คือตัวของบ้านปู Power กับ Gulf Energy นะครับสองตัวนะครับหุ้นในธีมเปิดเมืองเปิดประเทศวันนี้เราจะเปลี่ยนหน้าเล่นแล้วนะเราจะไม่ไปทาง AOT ไม่ไปทางสายการบินแล้วนะครับเราอาจจะมาที่ BAF นะครับ AWC Centel นะครับก็จะเน้นหนักโรงแรมที่มี portion ของในประเทศมากหน่อยนะครับหุ้นในกลุ่มขนส่ง ในประเทศนะครับเราเลือกตัวของ BM นะครับซึ่งอันนี้ธีมปัจจัยบวกค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับหุ้นที่เกี่ยวกับอาหารนะครับสองกลุ่มด้วยกันส่งออกอาหารเราเลือก TFG กับ Asian นะครับส่วนกลุ่มอาหารที่เป็นร้านอาหารนะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่เราแนะนำต่อเนื่องมาเช่นกันนะครับก็จะมี AU มี M นะครับแล้วก็มัดนะครับตัวของมัดแมนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นหุ้นหลักของผมเลยก็คือหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับก็ยังเน้นพลังงานต้นน้ำนะครับปตท.สผ.บ้านปูนะครับก็เป็น2บริษัทที่เราเลือกมาเชียร์ในรายการยุทธนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่จริงๆก็หุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเองก็ยังน่าสนใจนะถ้าใครชอบ pure play เลยที่เป็นโรงกลั่น pure ๆก็เลือก SPRC นะครับหรือถ้าใคร อยากหาทางเลือกมากกว่านั้นไทยออยล์กับบางจากก็ยังดูน่าสนใจครับ
คุณเอกครับผมนับได้6อ่ะ1โรงพยาบาล
มี ครับ
เชิญครับคุณเอก
โรงพยาบาลโรงไฟฟ้า
2 3 เปิดเมือง
ขนส่ง ในประเทศ
3 เปิดเมืองในประเทศเดี๋ยว3เปิดเมืองใช่ไหมครับแล้วก็4 ขนส่งในประเทศ
เปิดเมือง ครับ3 เปิดเมือง ขนส่งในประเทศ
5 อาหารส่งออกกับอาหารที่เป็นร้านอาหาร6พลังงานนะครับ
5ส่งออกอาหาร ไม่ครับ5คือส่งออกอาหารครับ BTFG กับ Asian
อ๋อโอเคโอเค
6 ก็คือกลุ่มร้านอาหารนะครับที่มี
โอเค
AU M แล้วก็มัดครับใช่ครับ
โอเค โอเคครับนะครับแยกเป็น6นะครับ นะเป็นร้านอาหารแล้วก็7ก็คือพลังงานนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
โอเคนะครับ1โรงพยาบาลอย่างเช่น BDMS BH บำรุงราษฎร์และ BCH เกษมราษฎร์นะครับ
ครับ
2โรงไฟฟ้านะย่อลงมาเหลือแค่2โรงนะ BPP บ้านปูพาวเวอร์และ Gulf Energy 3เปิดเมืองนะครับนะนำโดย BAF บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพ AWC และ Centel โรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่า4ก็คือกลุ่มขนส่งภายในประเทศนะครับก็คือ BEM ทางด่วนและรถไฟฟ้าธีมที่5ก็คืออาหารส่งออก นะได้แก่ TFG และ Asian C ซึ่งกำลังจะมีบริษัทลูกเตรียมเข้าตลาดนะครับ แล้วก็ธีมที่6ก็จะเป็นอาหารแต่เป็นร้านอาหารก็คือ
ครับ
After You MK Restaurant แล้วก็ Mudman ส่วนธีมที่7ก็คือพลังงานคุณเอกชอบพลังงานต้นน้ำอย่างปตท.สผ.และบ้านปูเหมือนเดิม แต่ก็ยังเหมือนรักพี่เสียดายน้องลงกันน่ะยังได้อยู่นะ <laughs> ยังได้อยู่นะก็เลยยังคงแนะนำ SPRC Top Thai Oil และ BCP นะครับBCP บางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนด้วย ครบทั้ง7ธีมนะครับคุณเอกครับ นะย่อแถวแถวเซ็ตย่อแถวแถว1620กับ 1,600 ทำท่าจะตั้งหลักได้ก็ทยอยเก็บนะ7ธีมเหล่านี้กันละกันนะครับคุณเอกฝากไว้ หลักสูตรปิดออนไลน์เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น Money Plus ออนไลน์ 010 หลักสูตรที่ 10 นะครับท่านที่พลาดสดไปและพร้อมจะชมย้อนหลังเชิญได้นะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจเชิญได้เลยครับนะเป็นจังหวะที่เหมาะมากนะครับและนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001บวก009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก นะครับเลือกรับหนังสือ1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับสั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับเชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ